มื้อนี้มาสิพาไปเข้าสวนเก็บผักไปเฮ็ดส้มตำกันจ้ะไปค่ะมื้อนี้มาสิมาเก็บผักกระจอนแล้วก็ถั่วเอาถั่วไปตำแล้วก็บักเขืออะไรอีกไปเบิ่งกันจ้ากำลังจะเป็นดอกนี่ดูหาการข้างล่างออกจากน้อยเอาต้นต้นใหญ่ๆต้นใดบ่ทันใหญ่ปล่อยเขาไว้ก่อนว้าวพี่น้องมาเบิ่งไกลๆงามแท้งามว่า งามมากทุกคนโอ้ยสะอ่อนเนาะมีกินกับส้มตำจ้ะอืมปลูกเองปลอดสารต่อไปก็เป็นผักชีฝรั่งค่ะถอนไปเลยพี่น้องถอนไปเลยหลายหลายทั้งอันที่ปลูกไม่กับพองกันเลือกเลือกถอนตรงที่เขาแบบติดติดกันหนาๆนะแม่อืมพี่น้องข้างล่างกะลิออกบ่อึดอยู่บ่อึดกินถ้าขยันนะคะทีนี้ก็ <laughs> ผักซี่พี่น้องผักซี่เริ่มแก่แล้วอันนี้เขาสิเด็ดเอาเพราะว่าหยังวะติเพราะว่าเขาโป่งให้เขากินเรื่อยๆได้พี่น้องเรามัดกับสิบ่เอาไปหลายพร้อมจะเอาแค่พอกินเอาแค่นี้เราต้องเลือกเอาอันใหญ่ๆสมบูรณ์หน่อยนั่นมันเล็กไปปล่อยเขาไปนี่เราต้องเอาไซส์ประมาณนี้กำลังกินกำลังกรอบนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่ไซส์นี้นี่นี่อีกตึบหลายอู้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะแล้วเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่นี่กำลังกินเลยอันนี้เหลือไว้ลูกใหญ่ๆเลยนี่อึ๊บเอามือเด็ดเอาเลยจ้ะพาพี่น้องเขาชมสวนได้มือนี้อันนี้ให้เขาโตอีกนิดนึงพี่น้องอันนี้หมากมะละเออมัดภูมิใจแห้งมัดไม่เคยปลูกได้ผลขนาดนี้เอาทุกคนดูดูความดกของมันจ้ะดกบักคักพี่ละพี่ละลูกใหญ่ด้วยเอามาเก็บกันเลยเอาไปกินกับส้มตำเหมือนเดิมเอาไปไม่เยอะ เพราะว่าอันนี้เป็นคลังอาหารเฮาเป็นเป็นตู้เย็นเฮาเอาวงง่ายๆสิเอาก็เอาแต่พอกินคันเอาไปหลายมันก็เหี่ยวแต่ถ้ามันอยู่ในต้นเนี่ย มันจะ สด อ่า วันนี้กะว่าจะกินสักสี่ลูก ไม่เอาไม่เอาอันนั้นเล็กไป อันนี้แหละอืม กรอบกรอบ นี่พี่น้อง ดึง ไปค่ะบัดนี้เฮาสิไปเฮ็ดส้มตำกันหมักพริกเฮามีแล้วบักเขือเทศก็มีแล้วนี่พี่น้องชมบักเขือเทศ ดกบักคักเลย พริกกะดกแห้ง มะเขือเปอกะบ่คืดอยาก <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนขอตัวไปทำตำบักทั่วแซ่บๆกันเด้อจ้า